เทศบาลตำบลป่าตาลจัดกิจกรรมเดินรณรงค์ประชาสัมพันธ์เพื่อให้ประชาชนออกไปใช้สิทธิเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรีตำบลป่าตาลในวันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคม 2568 ที่จะถึงนี้ เมื่อวันที่ 2 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 เวลา 8:30 น.ที่ลานอเนกประสงค์สวนสุขภาพตำบลป่าตาล อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี เรืออากาศเอกธีรวิทย์บุญเกิดประธานสภาองค์กรชุมชนตำบลป่าตาลเข้าร่วมโครงการกิจกรรมเดินรณรงค์ประชาสัมพันธ์เพื่อให้ประชาชนออกมาใช้สิทธิเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรีตำบลป่าตาล โดยมีดร.รัฐพล ธุระพันธ์นายอำเภอเมืองลพบุรีได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานกิจกรรมเดินรณรงค์ประชาสัมพันธ์เพื่อสร้างการรับรู้ให้กับประชาชนในตำบลป่าตาลออกมาใช้สิทธิเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลตำบลป่าตาลและนายกเทศมนตรีตำบลป่าตาลในวันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคม 2568 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา ณ หน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีรายชื่ออยู่โดยมีนางสาววันเพ็ญ เปรมมากในนามของคณะกรรมการจัดกิจกรรมเดินรณรงค์ประชาสัมพันธ์การเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรีตำบลป่าตาลเป็นผู้กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรมในครั้งนี้เพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้ประชาชนได้รู้สิทธิหน้าที่ของตนเองที่มีต่อการเลือกตั้งท้องถิ่นของตนและการเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาประชาธิปไตยอย่างยั่งยืนสร้างการรับรู้ในการประชาสัมพันธ์ให้กับผู้มีสิทธิเลือกตั้งออกมาใช้สิทธิเลือกตั้งอย่างพร้อมเพรียงกันซึ่งการจัดกิจกรรมในครั้งนี้เป็นการเดินรณรงค์ประชาสัมพันธ์การเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรีตำบลป่าตาลโดยใช้สื่อรถประกาศเสียงเชิญชวนประชาชนออกมาใช้สิทธิเลือกตั้งรวมทั้งแจกแผ่นพับถือป้ายรณรงค์การเลือกตั้งตามแบบฉบับประชาธิปไตย
บัดนี้ได้เวลา สมควรแล้วผมขอเปิด
แนะนำประชาชนให้ออกมาใช้สิทธิภายในชุมชนต่างๆของตำบลป่าตาลทั้งเขตเลือกตั้งที่
กิจกรรมรณรงค์ประชาสัมพันธ์การเลือกตั้ง
1 และเขตเลือกตั้งที่
ผู้บริหารและสมาชิก
2ให้เป็นไปด้วยความสุจริตเที่ยงธรรมและชอบด้วยกฎหมาย
เทศบาลตำบลป่าตาลณบัดนี้
โดยมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมเดินรณรงค์จำนวน 240 คนประกอบด้วยนายประกอบบรรจงแต่งผู้ตรวจการการเลือกตั้งประจำจังหวัดลพบุรีเรืออากาศเอกธีรวิทย์บุญเกิดคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำตำบลป่าตาลและประธานสภาองค์กรชุมชนตำบลป่าตาลเจ้าหน้าที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดลพบุรีผู้แทนจากกรมรบพิเศษที่ 1 ค่ายวชิราลงกรณ์โรงเรียนพลล่มอนุสรณ์มิตรภาพที่ 50 กำนันตำบลป่าตาลผู้ใหญ่บ้านพนักงานเทศบาลตำบลป่าตาลอาสาสมัครสาธารณสุขหมู่บ้านตำบลป่าตาลและประชาชนในพื้นที่ตำบลป่าตาลเข้าร่วมกิจกรรมการเลือกตั้งเทศบาลครั้งนี้ถือเป็นกระบวนการสำคัญที่ช่วยเสริมสร้างการปกครองท้องถิ่นในเขตชุมชนเมืองให้เข้มแข็งเปิดโอกาสให้ประชาชนในพื้นที่มีส่วนร่วมอย่างแท้จริงในการพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืนผ่านกระบวนการประชาธิปไตยคือการเลือกตั้งซึ่งถือเป็นหน้าที่ของปวงชนชาวไทยตามรัฐธรรมนูญ พ.ศ.
2560 มาตรา 50 ทั้งนี้สภาองค์กรชุมชนตำบลป่าตาลมีหน้าที่ในการส่งเสริมให้เครือข่ายภาคประชาชนองค์กรชุมชน มีส่วนร่วมในการป้องกันการทุจริตและประพฤติมิชอบในพื้นที่ และเป็นกลไกคณะทำงานในการขับเคลื่อนงานการป้องกันและต่อต้านการทุจริตระดับตำบล และพัฒนาศักยภาพสร้างความเข้าใจในการป้องกันและการต่อต้านทุจริตให้กับประชาชนในพื้นที่ สร้างความตระหนักตื่นรู้ในการป้องกันการทุจริตจากการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน เพื่อให้เกิดแผนปฏิบัติการป้องกันและต่อต้านการทุจริต โดยการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน และบูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เชื่อมโยงเครือข่ายสมัชชาระดับจังหวัดในการติดตามสอดส่องเฝ้าระวังการทุจริตนำเสนอข่าวโดยรายการสาระดีๆลพบุรีสนธยาศรีดีดำเนินรายการ สวัสดีครับ
ใหม่เลือกสมาชิกสภาเทศบาล